สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวหรือว่ายอดคนดูของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L แล้วก็คือ เค โซเชียล เนาะ อ่าแล้วก็เข้าไปที่เว็บแรกครับก็คือเป็น เค โซเชียล ดอท คอม เนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่มีอ่ารหัสหรือว่ามี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะแล้วก็กดติ๊กลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่ได้มี ไอ ดี หรือว่ารหัสผ่านครับเดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะให้เราไปที่ขวามือบนครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะเราเข้าไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้ครับขอเดี๋ยวเราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้นะครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงเนาะอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างนะครับอ่าสมัครใช้งานด้านล่างเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะลิงก์กลับมาที่หน้าเดิมครับเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะลิงก์เข้าที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับแล้วเลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มไว้ให้คุณผู้ชมนะครับเลือกใช้ในงานได้เลยเนาะอ่าก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้นะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับอ่าแพลตฟอร์ม Instagram ก็อยู่ตรงนี้เนาะ อ่าทีนี้ครับก็จะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมนะครับเลือกปั๊มได้เลยเนาะ สำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะนะครับเลือกอ่ามาทำตามผมเลยเนาะเดี๋ยวให้เรามาเลือกหัวข้อเพิ่มวิวตรงนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะ อ่าตรงช่องบริการครับก็จะมีหลายตัวบริการครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับเลือกตามผมได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเลือกตรงนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ก็ให้เรามาดูตรงหมายเหตุตรงนี้นะครับตรงหมายเหตุเขาจะบอกแจ้งเตือนมาบอกก่อนนะครับว่า อาจสมมติว่าถ้าเนี่ยไหมมีความเสถียรภาพตลอดอายุการใช้งานครับแล้วก็บริการนี้ใช้ได้กับโพสที่เปิดสาธารณะเท่านั้นครับเห็นไหมถ้าคุณถ้าโพสคุณผู้ชมครับเปิดเป็นส่วนตัวอยู่ก็จะไม่สามารถที่จะปั๊มได้ครับคุณผู้ชมก็แวะมาอ่านตรงหมายเหตุกันด้วยนะครับตรงนี้จะมีข้อมูลแจ้งเตือนบอกเนาะอาทีนี้ช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะ copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะอาทีนี้ช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะก็ใส่ยอดไปเลยนะครับ อาทีนี้ช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเราก็ส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนมาว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปโดยการก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนอะเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้ครับก็ให้คุณผู้ชมครับเช็คกันดูให้ดีนะครับว่าเราสั่งซื้อถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็มาดูจุดต่อไปคือตรงตรงที่ใส่ลิงก์ครับตรงนี้จะเป็นลิงก์ของคลิปวิดีโอของเราที่เราเอามาเอาที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์ผิดนะทางเว็บไซต์เขาก็จะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะปั๊มยอดได้ด้วยเนาะคุณผู้ชมก็ต้องเช็คด้วยนะครับวิธีการเช็คก็แค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับจะลิงก์เข้าไปที่หน้ามันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าจะในเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้ครับอยู่ในช่วงกำลังดำเนินการครับก็แต่ระหว่างเราดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยด้วยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมีสองช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองคริปโตนะครับอ่าส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีให้ใส่อ่าเอ้ยขอไหมครับทางล่างสุดครับจะมีให้ดูประวัติการเติมเงินด้วยเนาะ อ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าอ่าหน้าหน้าให้เรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเพื่อดูยอดวิวคลิปเมื่อกี้เนาะอ่ายอดวิวคลิปเมื่อกี้ก็คือมีเอาเอาใหม่ครับอ่านี่ครับยอดวิวที่ผมจำมาก็คือตอนนี้ครับมันมียอดวิวเจ็ดสิบสองครับดูเห็นไหมยอดวิวจุดเจ็ดสิบสองเนาะเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูเพื่อดูว่ายอดวิวของเราขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้ครับยอดวิวของเราขึ้นมาแปดสิบคนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังขึ้นไม่ครบยอดเนาะเพราะว่ายอดที่เราใส่ไว้ก็คือหนึ่งร้อยนะครับอ่าตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับตอนนี้มันอยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับก็จะผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าตอนนี้ครับยอดวิวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดที่มาก็คือสองร้อยสิบสามยอดวิวแล้วนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจากลากันไปนะครับจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เริ่มให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มาดูลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับใครก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นนะห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะส่วนตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับอ่าส่วนด้านบนจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะอ่าทีนี้ให้เราไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับอ่าเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมิน อ่าโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเนาะอย่างเช่นเราเติมเงินไม่เข้าหรือว่าเราซื้อบริการผิดหรือว่าเราใส่ลิงก์ของโพสเราผิดอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทุกเรื่องเนาะเขาก็จะเราใส่หัวเรื่องนะครับใส่ข้อความตรงนี้แล้วก็ใส่ attach ไฟล์หรือว่าเป็นการแนบไฟล์มาแนบไฟล์ตรงนี้ก็เหมือนว่าเป็นการแบบเหมือนแนบรูปภาพมาอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมใช้งานบนมือถือนะครับก็แคปหน้าจอตรงปัญหาแล้วก็สามารถแนบเอามาส่งให้กับแอดมินดูได้นะครับแล้วก็กดส่งตัวเท่านั้นเองเนาะอ่ะโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปชมคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้ครับสวัสดีครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ